คุณกำลังอยู่กับ You Channel คุยเรื่อง Soft Skill กันแบบ soft soft
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเข้าสู่ You Channel วันนี้อยู่กับอันบงกชสะดวกการค่ะ วันที่อัดพอดแคสต์ในวันนี้ก็ตรงกับวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะคะ ทีมงาน You Channel ทุกคนนำโดยพี่ยุ้ยค่ะ อันแล้วก็น้องโอ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครองแล้วก็ปกป้องทุกๆท่านให้ปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ขอให้พบผ่านแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขตลอดปีนะคะ เรามาเริ่มกันใน อี พี นี้กันค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่ทฤษฎีของ สิบสอง ปัจจัยอันตราย หรือว่า Dirty Dozen ที่รวบรวมปัญหาโดยคุณโกดอนดูปองนะคะ จากความผิดพลาดในการทำงานของช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน เราผ่านมาแล้ว สอง ปัจจัย ก็คือปัจจัยเรื่องของการขาดการสื่อสารที่ดีนะคะ ก็คือ lack of communication แล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือในเรื่องของการขาดการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกก็คือ lack of assertiveness นะคะ หลังจากที่เราออกอากาศไปแล้วก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมในสองปัจจัยที่ผ่านมานะคะ ที่ส่งมาทาง Facebook หรือว่าส่งมาใน Podbean ก็คือในเรื่องของการสื่อสารต้องขอบคุณคุณวัฒนีสรรเสริญหรือว่าพี่ยุ้ยนะคะ ได้เพิ่มเติมมาว่าสาเหตุที่เราเนี่ยควรที่จะมีการสื่อสารแบบสองทางก็คือ two way communication นะคะ เพื่อความมีประสิทธิภาพ แล้วก็คู่สื่อสารเนี่ยค่ะ จะต้องเรียนรู้แล้วก็เปิดใจกว้างในการยอมรับในการเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เพื่อที่จะลดผลข้างเคียงจากวัฒนธรรมความคุ้นเคยของตัวเองหลังจากนั้นค่ะ เราจึงจะสามารถสร้างความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกได้นะคะ ก็คือ mix ระหว่างเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกก็คือว่าจะมาจากการมี two way communication และจะส่งผลไปทางทำให้มีการกล้าคิดแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ ส่วนความคิดเห็นของกัปตันสุเทพจันทราพันธ์หรือว่ากัปตันพี่ไก่นะคะ ที่แชร์ในเรื่องของการขาด lack of assertiveness ก็คือขาดการกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะ พี่ไก่ได้เลสประเด็นไว้น่าสนใจมากเลยก็คือว่าพี่บอกว่าวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยค่ะ รุ่นน้องเนี่ยมักจะให้เกียรติกับรุ่นพี่นะคะ จึงอาจจะเกิดการที่ว่าเกรงใจไม่กล้าเตือนหรือว่าแสดงออกมานะคะ ยกตัวอย่างค่ะก็คือนักบินผู้ช่วยหรือว่าโคไพลอตเนี่ยนะคะ บางครั้งแล้วเนี่ยไม่กล้าที่จะเตือนกัปตันนะคะ ในขณะที่กัปตันเนี่ยเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย หรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอันตรายในการบิน ก็คืออาจจะนำไปสู่ incident หรือ accident นะคะ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆที่เป็น co-pilot นะคะ สามารถที่จะเตือนได้โดยใช้เทคนิคการสื่อสารแบบ assertiveness นะคะ ที่เราแชร์ไปใน อี พี ที่ผ่านมา ก็จะทำให้การทำงานเนี่ยเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น บางครั้งค่ะความไม่กล้าที่จะเตือน บางครั้งก็เป็นข้อลบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของเครื่องบินเองก็มีอุปกรณ์ ระบบอุปกรณ์ที่ช่วยให้พี่ๆที่เป็นนักบินนะคะ สามารถนำเครื่องขึ้นเครื่องลงได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ในมุมของกัปตันพี่ไก่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าขาดการเตือนกล้าเตือนแบบนี้ค่ะก็อาจจะนำไปสู่ความไม่ปลอดภัยได้นะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะที่ช่วยกันแชร์เพิ่มเติมนะคะ จากสองปัจจัยที่เราได้เคยพูดคุยกันไปแล้วนะคะ สำหรับ อี พี สิบห้า ในวันนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะทิ้งช่วงนานเป็นพิเศษต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วนในหัวข้อนี้ก็คือ lack of awareness ค่ะ หรือว่าการขาดความระวังในการเตรียมตัวแล้วก็วางแผน ก็หลังจากหลังจากที่อัด อี พี สิบห้า เนี่ยเสร็จไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็ตัวเองก็ได้มีการฟังซ้ำจนแน่ใจว่าจะไม่มีอะไรที่จะแก้ไขอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะส่งให้น้องโอไปปรับแต่งอีกเล็กน้อยนะคะ ก็พบว่าช่วงนี้ค่ะโควิดระบาดหนักมาก ก็เลยคิดว่าเออเราสามารถที่จะเอาเรื่องนี้กลับมาเพิ่มเติมใน อี พี สิบห้า ได้ เพราะว่าตรงกับหัวข้อที่เราต้องการจะพูดนะคะ ก็คือการขาดความระวังในการเตรียมตัวแล้วก็วางแผนเพื่อที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ lack of awareness ซึ่งเราพบว่าณช่วงวันนี้ค่ะ โควิดติดกันไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ ก็คือโควิดระลอกที่สามเนี่ยมาจากสถานบันเทิงนะคะ ก็เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยชะล่าใจเกินไป ไม่ระวัง หรือว่าศัพท์ทางการแพทย์ที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ ก็คือเรากาดตกค่ะ ทำให้มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากในเรื่องของการไม่ระวังนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดมาก็ขอให้หายไวๆนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นะคะ แล้วก็ผู้ที่ยังไปทำงานอยู่ก็ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ด้วยการที่ระแวดระวังในการที่เราอาจจะต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ เอ่อ ตระหนักได้แต่ว่าอย่าตระหนกละกันนะคะ ก็สำหรับโควิดในช่วงนี้ที่ระบาดหนักมากจริงๆนะคะ ขออนุญาตกลับมาดูที่เนื้อหาของเราค่ะใน อี พี นี้นะคะ เนื้อหาของเราก็จะอยู่ในเรื่องของการขาดความระมัดระวังนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องมีการระมัดระวังนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึงในมุมมองที่เกิดจากปัจจัยมนุษย์นะคะ เพราะว่าเรานำร่องพูดในเรื่องของปัจจัยมนุษย์กันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะมีอยู่สองเหตุผลค่ะ ก็คือเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าเราจะได้ช่วยกันป้องกันความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เหตุผลที่สองที่เราจะต้องมีการระแวดระวังก็คือว่าเราจะได้ทำความเข้าใจว่าทำไมความผิดพลาดนั้นถึงเกิดขึ้น และย้อนกลับไปข้อหนึ่งว่าเราจะช่วยกันป้องกันความผิดพลาดได้อย่างไรนะคะในส่วนของ lack of awareness หรือว่าการขาดความระวังในการเตรียมตัวในการวางแผนเพื่อทำสิ่งใดต่างๆนะคะ ใน อี พี นี้เราได้ข้อมูลสนับสนุนมาจากหลายแหล่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Airbeat Magazine นะคะ ซึ่งโพสต์หรือว่าตีพิมพ์ในปี สองพันเก้า ในเดือนมกรากับกุมภานะคะ แล้วก็เรายังได้ข้อมูลมาจาก Grey O นะคะ หรือเขาทำทางด้าน Aviation Consultant นะคะ นอกจากนั้นก็ยังได้ข้อมูลจากท่านพลอากาศตรีประจิตประจักษ์จิตนะคะ หรือว่าท่านเป็นอาจารย์ที่สอนพวกเรามาโดยเฉพาะทางด้าน Human Factors นะคะ แล้วก็ข้อมูลจากทีม Resource Management ด้วย รวมถึงข้อมูลจากอาจารย์เดชนวลตานะคะ ก็ทีมงานขอบพระคุณ ทั้งแหล่งข้อมูลแล้วก็รายบุคคลมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้ร่วมกันได้นะคะ เราเคยสังเกตบ้างไหมคะว่าเวลาที่เราทำอะไรโดยที่เราไม่ระมัดระวังอะค่ะ ภาษาพระก็คือว่าการที่เราไม่มีสติเนาะ บางครั้งก็อาจจะเกิดความเสียหาย เกิดความผิดพลาดต่อทั้งทรัพย์สิน หรือว่าอาจจะนำไปสู่ชีวิตก็ได้เนาะ เช่นเวลาที่เราขับรถเร็วด้วยความประมาท หรือว่าเราดื่มแล้วก็ขับนะคะ หรือเคยไหมคะที่ตอนนี้เราอาจจะเป็นบ่อยๆเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยเล่นมือถือไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยเนาะ บางทีแบบว่า พลัดตกจากบันไดก็มีนะคะ หรือในวิดีโอคลิปเราก็เคยเจอเนาะตกท่อก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำผิดหรือว่าเกิดเหตุที่เราไม่ต้องการนะคะ มักจะเกิดจากการที่เราขาดการเตรียมพร้อมค่ะ ขาดความระมัดระวังหรือว่าการคาดเดาถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณผู้ฟังเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าถ้าเราทำสิ่งนั้นในขณะนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ทำเราจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหม ถ้าเกิดว่าเคยนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยเริ่มมี awareness ละ หรือว่าเริ่มมีการระมัดระวัง แต่ถ้ายังไม่เคยนะคะ อาจจะต้องหัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าจำเป็นจริงๆ ทั้งในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการทำงานนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ อย่างณตอนนี้ค่ะ ช่วงถนนพระรามสองที่จะไปหัวหินเนาะ รถติดมากเนาะ ถ้าสมมติว่าเราออกประมาณ แปดโมงเช้าหรือ เก้าโมงเช้าเนี่ยค่ะ ลองวีคเอนด์หรือวันเสาร์เนี่ย อาจจะใช้เวลา ห้า สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะค่ะ เอ่อ ถ้าช่วงไหนโชคร้ายมากเนี่ย อาจจะ หก ชั่วโมงเลยจากนนทบุรีไปหัวหินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านนะคะมีแผนหรือว่าต้องการที่จะไปพักผ่อนที่หัวหิน เราเริ่มจะรู้แล้ว เราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว พระรามสองเนี่ยรถติดมากเลย เพราะฉะนั้นเรายอมที่จะตื่นเช้านิดนึงค่ะ ก็คือจะต้องออกจากบ้านประมาณ หกโมง เพื่อที่ใช้เวลาประมาณแค่ สอง ชั่วโมงครึ่ง แวะเข้าห้องน้ำ แวะซื้อกาแฟก็ประมาณไม่ถึง สาม ชั่วโมงค่ะ เราจะถึงหัวหินโดยสบายๆก็ประมาณ สิบโมง สิบโมงครึ่งนะคะ ดีกว่าที่เราจะออก เก้าโมง แล้วก็แบบติดหนึบ หก ชั่วโมงอะค่ะ อันนั้นก็คือเราเริ่มรับรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำให้เรามีการวางแผนล่วงหน้านะคะ หรือในการทำงานค่ะ ถ้าสมมุติว่าทำงานทางด้านควบคุมจราจรทางอากาศเนาะ ปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้และเรารู้สึกว่าเรากลัวเขามากเลยก็คือช่วงฝนตกค่ะ หน้านี้ฝนตกเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเมฆดำตั้งเขามาแล้วเนี่ย ถ้าเป็น เอ ที ซี จะทำยังไง เออ เรามี awareness อะไรบ้าง บางคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ลาสิ เออ อันนั้นก็ไม่ใช่เนอะ เพราะว่าเคยจัดฝึกอบรมค่ะ น้องบางคนก็บอกว่า โอ้ ถ้าเกิดว่าเห็นเมฆตั้งเขามานะคะ โทรลาหาซุปเลยค่ะ พี่คะ ขออนุญาตลาค่ะ เออ ถ้าเป็นซุปเนอะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเราอาจจะเจอกรณีแบบนี้นะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เราทำงานนะคะ ถ้าเรารู้ว่าถ้าฝนจะตกเนอะ การจัดระยะห่างระหว่างเครื่องบินสองลำเนี่ย อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือการปล่อยเครื่องนะคะ หรือว่าการหลบเครื่องระหว่างเครื่องขึ้นกับเครื่องลงนะคะ อาจจะต้องมีมาตรการพิเศษนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ในการวางแผน เพราะฉะนั้น การวางแผนเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยบรรลุแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงตอนนี้แล้วบางคนก็อาจจะแบบอ๋อเราก็เคยวางแผนเนอะวางแผนในการเดินทาง อันนั้นนะคะเยี่ยมเลยถือว่าเราเริ่มมีการตระหนักรู้ มีการเตรียมตัว แล้วก็มีการเฝ้าระวังแล้วนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ฟังอาจจะคิดตามไปก็ได้ว่านอกจากการวางแผนในการเดินทางแล้วเนี่ย ในการทำงานของคุณผู้ฟังเองเนี่ย มีการวางแผนอะไรไว้บ้างล่วงหน้านะคะ เพื่อให้เกิด awareness ในการทำงานนะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งทางด้านการบินนะคะ ที่ขาดการเฝ้าระวังนะคะ หรือว่าไม่สามารถรับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบๆตัวได้นะคะ เราก็มีกรณีศึกษานะคะ ขออนุญาตที่จะอ้างถึงกรณีศึกษานี้ก็คือเราใช้เป็น case study กันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือเครื่องของสายการบินหนึ่งนะ flight number ศูนย์ศูนย์หก นะคะ ที่ขึ้นจากสนามบินไทเปที่ไต้หวันนะคะ วันนั้นฝนตกแรงมากพายุเข้านะคะ แล้วก็จะต้องรีบด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีปัจจัยเข้ามารวมกันหลายๆรูปหลายๆรูปแบบนะคะ ทำให้นักบินเนี่ยจะต้องตัดสินใจในการที่จะเอาเครื่องขึ้นให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อหนีไต้ฝุ่นนะคะ ก็ปรากฏว่าในระหว่างนั้นฝนตกหนักลมแรงนะคะ แล้วก็นักบินเนี่ยพลาดที่วิ่งขึ้นในทางวิ่งที่ได้ทำการปิดซ่อมนะคะ ก็ทำให้บินไปชนกับบังเกอร์หรือว่าตัวกั้นตรงนั้นก็เกิดโศกนาฏกรรมกับเที่ยวบินนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะคะว่าในกรณีที่เราเนี่ยไม่ระแวดระวังไม่ระวังตัวกับสภาวะรอบข้างเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ทางทฤษฎีค่ะ อาจารย์ประจิตนะคะ ท่านได้บอกไว้ว่าการที่เราสามารถที่จะรับรู้สถานการณ์ต่างๆได้เนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลักของตัวมนุษย์เองค่ะ โดยเฉพาะทางด้านความคิดนะคะ ความเข้าใจ เชาวน์ปัญญา รวมถึงข้อมูลค่ะ ที่ผ่านเข้ามาจากการรับรู้จากประสาทสัมผัสไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การฟัง การรับรู้กลิ่น การรับรู้รส การทรงตัว หรือว่าการสัมผัสพวกนี้ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่สมองของพวกเรานะคะ เขาจะเรียกกันว่าเป็น Human Information Processing ค่ะ ก็คือกระบวนการการรับรู้ ตัวนี้ค่ะจะมีความสำคัญมากเลย ทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเชื่อมกัน แล้วก็สามารถที่จะ เป็นนำไปสู่ในเรื่องของการตัดสินใจได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะต้องมีเพิ่มเติมในเรื่องของทางด้านความรู้ ทางด้านทักษะ ทางด้านความสามารถ แล้วก็ทัศนคติต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราระแวดระวังหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจใดๆก็ตามนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอีกหลายๆส่วนเข้ามารวมกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนในการตัดสินใจได้นะคะ สาเหตุค่ะของการเกิดความไม่ระมัดระวังในการบินนะคะ มักจะมาจากปัจจัยหลักๆค่ะ อยู่ ห้าหก ปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกเนี่ยก็อาจจะมาจากความเครียดนะคะ ปัจจัยที่สองก็คือความเหนื่อยล้าค่ะ อันที่สามก็คือเราอาจจะทำงานภายใต้ความกดดันนะคะ หรือว่าเราอาจจะถูกรบกวนด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเคสของเครื่องที่ขึ้นผิดทางวิ่งนะคะ สิ่งรบกวนก็คือสภาพอากาศที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยที่ห้าก็คือว่าบางครั้งแล้วนะคะ เราทำงานชิ้นนั้นบ่อยๆ จนกระทั่งเราเกิดความสับเพร่าอะค่ะ แล้วก็ไม่ระมัดระวังด้วยตัวเราเองหรืออาจจะในทางตรงกันข้ามค่ะ อาจจะเกิดจากที่ว่าเราไม่เคยเจอสถานการณ์ตรงนั้นมาก่อนเลยก็ได้ ก็เป็นสาเหตุของการที่เราไม่ระแวดระวังนะคะ ก็อันนั้นเป็นส่วนของทางด้านการบินนะคะ ส่วนสำหรับสาเหตุทั่วๆไปอะค่ะ ในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะเกิดจาก งานที่ยุ่งมากเกินไปนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราเก็บเครื่องมือไม่ดีนะคะ หรืออาจจะเกิดจากที่เราไม่เข้าใจระบบอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์อาจจะไม่ทันสมัยนะคะ หรือว่า อาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าเนาะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่คล้ายๆกันกับทางด้านการบินนะคะ หรือบางครั้งแล้วเนี่ยค่ะ ความไม่ระแวดระวังเนี่ยอาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเราก็ได้นะคะ เช่น ห้า ตัวอย่าง ห้า ตัวอย่างของพฤติกรรมที่เกิดขึ้น เช่น เราอาจจะรีบร้อนเกินไปที่จะทำงานให้เสร็จนะคะ หรือว่าการที่เราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หรือว่าเราไม่ได้ทำตามเช็คลิสต์เนี่ยค่ะ หรือพฤติกรรมที่สี่ก็คืออาจจะเกิดจากความผิดพลาดของสายตา สายตาสั้น สายตายาวนะคะ หรือพฤติกรรมที่ห้าก็คือว่าเราอาจจะคุยกับเพื่อนร่วมงานในขณะที่เราอาจที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ทำกำลังทำงานอยู่เนาะ ได้รับมอบหมายให้ทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วเราติดที่จะคุยกับเพื่อนเนาะ ก็อาจจะทำให้งานเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ น่าสนใจอันนึงค่ะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเวลาที่เราขาดความระมัดระวังเนี่ยบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่เราไม่รู้เนาะเช่นเราอาจจะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรหรือว่าเวลาที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องระวังเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องระวังหรือเปล่าอย่างเด็กๆอะค่ะเวลาที่เขาไปจับหลอดไฟเนาะที่มันร้อนหรือว่าไปจับเทียนไขเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องระวังบางทีแล้วเนี่ยค่ะสถานการณ์พวกนี้อาจจะ ทำให้เขาเรียนรู้จาก lesson learn จากตัวเขาเองก็ได้ก็คือไปจับแล้วก็ร้อนแล้วว่าคราวหน้าเนี่ยเขาก็จะได้ไม่จับอีกหรือว่าอาจจะเกิดจากการบอกการสอนนะคะหรือว่าให้ดูวิดีโอ ดูคลิปต่างๆนะคะก็จะสามารถทำให้เราเกิดความระแวดระวังได้นะคะอันนี้ก็คือ สาเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความไม่ระแวดระวังนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกันค่ะวิธีการแก้ไขก็คือว่าเราอาจจะใช้วิธีการตั้งคำถามเนาะอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าเหตุนี้เกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรหรือถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็คือภาษาอังกฤษก็คือว่าเราใช้ what if นะคะเป็นตัวตั้งคำถามด่านแรกเลยว่าถ้าไม่ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทำแล้วเออมันปลอดภัยดีเนอะเพราะฉะนั้นเราควรจะทำนะคะวิธีการแก้ไขตัวที่สองก็คือว่าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะไม่ชะล่าใจค่ะ วิธีแก้ไข อันที่สามก็คือว่าเราอาจจะต้องหัดทำงานภายใต้ความกดดันนิดนึงนะคะฝึกทักษะในการทำงานนะคะแล้วก็วิธีแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะมีทีมงานที่ช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำงานเรียบร้อยแล้วหรือว่าเป็นการ double check กันค่ะสุดท้ายแล้วค่ะวิธีการแก้ไขก็คือการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นการจัดฝึกอบรมทางด้าน Team Resource Management หรือว่าการทำ Refresher นะคะแล้วก็การศึกษา Case Study ต่างๆการเข้าห้องซิมไม่ว่าจะเป็น เอ ที ซี หรือว่านักบินนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่านความที่เราไม่ระแวดระวังได้นะคะสรุปก็คือว่า โดยโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะการที่เราขาดการเฝ้าระวังนะคะจะหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่ได้รับรู้สถานการณ์ที่อยู่รอบข้างเราจะเหมือนกับเราปิดตาขณะขับรถอะค่ะหรือว่าเหมือนกับที่ว่าเวลาที่เราอยู่ในถ้ำมืดเนาะเราก็อาจจะไม่เห็นอะไรก็คือนั่นแหละขาดความเฝ้าระมัดระวังเนาะเมื่อไหร่ที่เราไม่มีการระแวดระวังอะค่ะสภาวะแวดล้อมพฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนไปบางครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เราไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีสติในการทำงานทำงานด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ ให้ตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ นั่นคือเราสามารถป้องกัน lack of awareness ได้นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาของ อี พี สิบห้า ค่ะ ที่เราได้พูดคุยกันมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี สิบหก ค่ะ ในเรื่องของ lack of knowledge หรือว่าการขาดความรู้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณฟังทุกท่านค่ะ ที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่อง Soft Skill แล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้ ติดตาม You Channel ได้ทาง Apple Podcast และ Spotify